สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เส้นกาฬสินธุ์มุกดาหารออกจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ไปประมาณ สิบห้า กิโล ก็จะพบเห็นองค์รูปเหมือนของหลวงปู่ศิลาตั้งตระหง่าอยู่บริเวณเส้นกาฬสินธุ์มุกดาหาร หลวงปู่ศิลาเป็นเกจิอาจารย์ดังภาคอีสานอีกรูปหนึ่งที่ผู้คนต่างทั่วฟ้าเมืองไทยมากราบไหว้หลวงปู่ศิลา ซึ่งเชื่อกันว่าหลวงปู่ศิลามีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้า และผู้คนก็ต่างศรัทธาหลั่งไหลกันมาทั่วฟ้าเมืองไทย
ด้านหลังเข้าไปกราบทางโน้นเลยนะครับ ไม่ให้เข้ามาด้านหลังหลวงปู่นะครับทุกท่านนะครับเบียดออกไปด้านหน้านะครับ
นะครับ ทีนี้ไม่ต้องกลัวกระเป๋ากระเป๋าอะไรหายนะเนี่ยข้างบนเนี่ยเรามีกล้องอยู่ราวๆประมาณเจ็ด
สวัสดีครับ มื้อนี้เราพบกันอีกเช่นเคยครับ ช่องสถาอินดี มื้อนี้เราอยู่ที่อุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโทครับ มื้อนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์กันครับ บริเวณด้านหน้าก็เป็นพญานาคราชสองตนครับ ตามความเชื่ออีสานอีกเช่นเคยครับ เหรียญบาทเหน็บ ครีบพญานาคนี่ ผู้ใดรู้ก็บอกผมแหน่เด้อ ผมบ่รู้คือกันนะครับเด้อ มันคืออิหยังนี่คอมเมนต์มาบอกผมแหน่ สำหรับสายพญานาคนี่ก็บ่ควรพลาดครับ มาขอพรองค์พ่อปู่แม่ย่าได้อยู่ตรงที่บริเวณข้างหน้าครับ สำหรับผู้ที่ศรัทธาในองค์พญานาคราชเนาะ แล้วก็บริเวณด้านข้างครับ จะเป็นศาลาแดงครับ ที่ประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์สีทองแดงอร่ามนะครับ ท้าวเวสสุวรรณก็ขอในเรื่องโชคลาภเงินทองเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ผู้ใดมาก็อย่าลืมมาแวะขอพรท้าวเวสสุวรรณนำเด้อ จุดแรกก็เป็นพญานาคกับท้าวเวสสุวรรณนี่ครับ ป่ะเราเดี๋ยวพาไปชมบริเวณด้านข้างครับ ก็จะเป็นการก่อสร้าง กำลังก่อสร้างอยู่ครับ น่าจะเป็นศาลา ศาลาไม้ที่แบบอยู่กลางน้ำจั่งซี้นะครับ เพิ่นกำลังทำการก่อสร้างก็ค่อนข้างจะสวยงามมากครับ เดี๋ยวไปชมบริเวณภายด้านในกันครับ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณภายด้านในว่ามีหยังเซอร์ไพรส์เราบ่มื้อนี้
นะ
ตามมากันเลยคร
ทุกท่านันะครับ
บ
เชิญเชิญทุกท่านได้เลยนะครับ อ่าพี่ๆที่มีพระไตรอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งขยับนะ อย่าเพิ่งขยับนะครับเดี๋ยวรอถวายพร้อมกันครับ เราจะถวายพระไตรช่วงเช้าสามรอบช่วงบ่ายสามรอบนะครับมีแค่มีแค่หกรอบต่อวันเท่านั้นนะครับ นี่จะเป็นรอบสองนะครับพี่ๆนะ หมดหรือยังย่ามหมดหรือยัง เอาเลยนะย่ามนะผมบอกเลยว่ามัน มันเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะ เออท่านโยนไปเพื่อให้เราเห็นอนิจจัง
ไหนเพิ่นอยู่ไส
นะ เออเห็นการแบ่งปันนะครับ นะ เออ เดี๋ยวเราจะตัดช่วงตรงนี้นะ เอาตรงไหน อ่าพี่ ตรงนี้นะเดี๋ยววันนี้รอก่อนนะนี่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  พี่ตัดตรงนี้นะ น้องที่มาด้วยกันบอกนะ อ่าสามีภรรยาคู่ไหนที่มาด้วยกันบอกนะ เออ อย่าอย่าเพิ่งขยับนะครับเดี๋ยวนั้นก่อนนะ นะถ้ามาด้วยกันบอกนะ เมื่อวานนี้ปล่อยผัวเข้าไปเมียเขาล็อกไปเฉยเลยไม่ให้ไป <laughs> ครับรออีกรอบหนึ่งครับนะรอก่อนนะ เออ เมื่อวานนี้เกิดการพลาดลูกพลาดเมียเขาขึ้นแล้วนะเมื่อวานนะเออ ปล่อยผัวไปเมียไม่ให้ไป <laughs> เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งนะ วันนี้นะผมเป็นคนที่ดูโหงวเฮ้งเก่งมากนะผมยืนดูข้างหน้าแล้ววันนี้ โหงวเฮ้งทุกคนเหมาะที่สำหรับจะเป็นเศรษฐีใหม่ในเร็ววันนี้นะ เออ นะ อ่าตรงนี้นะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนนะจ้า เออเอาเอาเก้าอี้มาตั้งตรงนี้เอาเก้าอี้มาตั้งทางนี้ข้างนอกรอก่อนนะครับท่านนะนะสาธุ <laughs> นะเออ โอเค ครับ อ่าตรงนี้นะเออ ท่านที่จะแทรกข้างๆเข้ามาไม่ต้องแทรกนะครับนะ ท่านที่จะแทรกข้างๆเข้ามาไม่ต้องแทรกนะครับเพราะว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากอสตรนะครับนะอสตรนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนอกเครื่องแบบนะครับจากสภ.เมืองกาฬสินธุ์นะครับมา มาช่วยหลายท่านแล้วก็เป็นอาสาตำรวจนะครับหลายๆท่านนะครับที่มาดูแลเรื่อง ความปลอดภัยแล้วก็เรื่องความสงบนะครับที่พี่ไม่ต้องกลัวกระเป๋ากระเป๋าอะไรหายนะเนี่ยข้างบนเนี่ยเรามีกล้องอยู่ราวๆประมาณเจ็ดแปดตัวนะเออเมื่อวานที่ คุณยายคนหนึ่งทำกระเป๋าหล่นแล้วก็
ตักเข้ามาเร็วเลยนะครับตักเข้ามาเร็วเลยนะครับ อ่าฝั่งนี้ตัดเข้ามาเลยครับตัดเข้ามาเลยแล้วก็รถออกเลยนะครับ ออกฝั่งเดียวนะครับออกด้านหลังฝั่งเดียวนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวครับที่นี่ฝั่งนี้บีบเข้ามาครับใกล้หมดแล้วครับเดี๋ยวเครื่องนี้ใกล้หมดแล้วครับ เดี๋ยวคุณพี่เสื้อแดงรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าฝั่งนี้ตัดเข้ามาครับด้านหลังเข้าไปกราบตรงโน้นเลยนะครับ อ่าไม่ให้เข้ามาด้านหลังหลวงปู่นะครับทุกท่านนะครับเบียดออกไปด้านหน้านะครับ
วัดบางคลานหลวงปู่หมุนณบ้านจานหลวงปู่ทองมาถาวโร อาจารย์ใหญ่ก็คือสมเด็จลุนจากฝั่งลาวล้วนแล้วแต่มีวิชามหาสะท้อนทั้งหมดเลย นะ ล้วนแล้วแต่มีวิชามหาสะท้อนมิฉะนั้นท่านถวายอะไรก็ช่างนี้ท่านอธิษฐานว่าขอให้เป็นมหาสะท้อนเด้อขอให้ย้อนกลับมาหาพวกเราร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าล้านเท่าแล้วแต่พวกท่านจะอธิษฐานจิตเด้อนะอันนี้ผมเออมหาเศรษฐีต้องสวยชัดเจนแบบนี้ นะ โอ้ ญาติหลวงปู่นะนี่จีวรหลวงปู่นะ อันนี้เท่าไหร่ได้กี่ ห้าร้อยบาทท่านไหนจะเอามาเอาเด้อท่านไหนจะเอายกมือเด้อเอามาเอา ครับ มามา
หลังจากที่เราออกมาจากที่หลวงปู่ศิลาเพิ่นอยู่เนาะ นี่เราก็สิมาเบิ่งรูปเหมือนของเพิ่นครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนอีก อีกที่หนึ่งครับ ตรงข้ามกัน ก็บริเวณด้านหน้าก็สิเป็นไก่คู่ครับ คู่เงินคู่ทอง แล้วก็ แล้วก็ช้างเผือกคู่นะ บริเวณทางขึ้นก็เป็นพญานาคห้าเศียรทั้งสองฝั่งครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบริเวณข้างบนเนาะว่าบรรยากาศตรงรูปเหมือนของหลวงปู่มันสิแบบบรรยากาศเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ บันไดทางขึ้นก็บ่สูงปานใดนะครับ ก็พอผู้เฒ่าผู้แก่ขึ้นมาได้ครับ บริเวณด้านหน้าของรูปเหมือนหลวงปู่ศิลานะก็สิเป็นจุดที่จุดธูปจุดเทียน บ่ว่าสิเป็นขอพรตรงรูปเหมือนนี่ก็ได้คือกันครับ บริเวณด้านบนก็ค่อนข้างจะกว้างครับ กว้างแบบสามารถขึ้นได้จำนวนหลายหลายคนเลยครับ วิวทิวทัศน์นี่ก็ค่อนข้างจะสวยงามอีหลีครับ โดยบริเวณด้านข้างก็จะเป็นคล้ายๆแบบป่าไม้แล้วก็ทุ่งนากว้างๆจักหน่อยครับ บรรยากาศนี่ค่อนข้างจะสวยงามมากครับ เดี๋ยวพามาชมกันบรรยากาศบริเวณรอบข้างเนาะ นี่ครับบรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ ที่เราเห็นนี่ โอ้ บรรยากาศได้ขนาดเลย พู้นแหล้วมีฮอดคนเลี้ยงควายพู้นล่ะเราบ่ธรรมดาเดะนี่ บริเวณด้านข้างก็ โอ้ ข้าวก็เพิ่งเกี่ยวใหม่ใหม่เลยมั้งนี่เหลืองเหลืองนี่ คือสิได้หมานอยู่น้อผมว่า และบริเวณด้านหลังนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่จอดรถเพิ่มอีกที่หนึ่งครับ เพราะว่าขนาดพื้นที่กว้างๆข้างหน้าน่ะ หน้าอุทยานนี่ก็ยังที่จอดรถก็ยังแบบบ่พอกันเลยครับ ค่อนข้างจะแออัดจักหน่อยสำหรับผู้ที่ไปช่วงหน้าเทศกาลจั่งซี้เนาะ ก็เดี๋ยวมา มาชมบรรยากาศมุมสูงครับ ที่รูปเหมือนหลวงพ่อศิลาครับ บันไดนี่ โอ้ย เพิ่นเฮ็ดได้งามอีหลีนี่พญานาคนี่ห้าเศียร มีฮอดช้างเผือกคู่บารมีพู้นแหล้วเพิ่น คักขนาดหลวงปู่นี่ รถก็ค่อนข้างจะหนาแน่นครับ มาเรื่อยเรื่อยตลอดบ่ขาดสายเลยครับ สำหรับผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่ศิลานะ ก็มากันได้ครับ ที่จอดรถเหลืออีกหลาย บ่ต้องห่วงว่าที่จอดรถเราสิบ่มี มีจอดได้ทั้งสองฝั่งครับ บ่ว่าสิเป็นฝั่งรูปเหมือนหลวงปู่ศิลาที่องค์ใหญ่ข้างถนน แล้วก็บริเวณภายในอุทยานที่หลวงปู่เพิ่นอยู่ครับ ก็สามารถจอดได้คือกันครับ